โอเค วันนี้เราจะมาแกะ ดูข้างในกันเห็นจะๆเลยว่ากันสะบัดตัวก๊อปกับตัวแท้ ฟังก์ชันการใช้งานของเขา
เป็นยังไงบ้าง
มันเป็นยังไงจะได้ไม่ต้องตอบกันด้วยแบบ
แล้วจะได้ไปเลือกเอาเองว่าจะใช้อะไร
ไม่ต้องมโนไม่ต้องมโนโปรเจกต์ดูไปเลยว่ามันดียังไงมันโอเคยังไง หรือว่ามันใช้งานได้จริงเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้เรามีกันสะบัดนะคะ มาดูสวัสดีค่ะพี่ธงโอเค
สวัสดีครับอีกรอบนะครับ
พร้อมยังเลย โอเคนะคะ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือกันสะบัด Hyperpro ซึ่งในส่วนของด้านซ้ายนี้จะเป็นกันสะบัดที่เป็นกันสะบัดแท้นะคะ ที่เป็น made in มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ อันนี้คือเราแกะให้ดูกันจะๆเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้ากำลังส่งมา overhaul นะคะ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของ ตัวกันสะบัด ส่วนด้านขวา ก็จะเป็นกันสะบัดของ Hyperpro ที่เป็นตัวก๊อปแล้วเราก็ได้มาแล้วเราก็มาแกะ โอเค เดี๋ยวเราส่งต่อให้คุณพี่ธงอธิบายนะคะ เพื่อตอบคำถามว่ามันใช้งานได้ไหม แล้วมันต่างกันยังไง
ก็ในส่วนของ ลายประกอบนะครับ ผมก็จะมาอธิบายง่ายๆนะครับ เปรียบเทียบให้ดูเห็นจากรูปนะครับ ซึ่งเป็นตัวเทียมนะครับ ตัวแท้นะครับ ก็การทำงานจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็ในส่วนที่เอามาให้ดูเนี่ยให้ชม part ถึง part ด้านในที่การประกอบนะครับ ว่ามันละเอียดมากนะครับสำหรับของแท้ชิ้นส่วนต่างๆ detail ต่างๆ จะมีให้เยอะกว่า นะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับ แม้กระทั่งตัวเกลียวต่างๆนะครับ งานอลูมิเนียมนะครับ ก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนของแท้จะเป็นซีรีส์อลูมิเนียมที่มาเป็นรูปแบบทั้งก้อนนะครับ แล้วก็มากัดขึ้นรูป CNC นะครับ ก็จะกัดเห็นไหมครับ จะเห็นเครื่องกัดลายนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีความบางกว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เบากว่านะครับ อันนี้จะหนานะครับ แล้วก็วาล์วบางส่วนหรือคลิปบางส่วนนี้จะถอดไม่ได้นะครับ ก็คุณสมบัติของอลูมิเนียมนี้ เมื่อเกิดแรงเขาเรียกสะบัดหรือรับแรงกระแทกมาอย่างสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะรับโหลดได้มากกว่านะครับ ซึ่งมันจะเป็นคุณสมบัติของกันสะบัดแท้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นของเทียมอาจจะรับมากไม่ได้นะครับ ไม่เท่า เพราะว่าเกรดวัสดุไม่ถึงอย่างที่บอกนะครับ รุ่นที่นำมาโชว์นี้ก็จะเป็นลูกค้าจะใช้มานานแล้วครับ เป็นตั้งแต่ล็อตสติ๊กเกอร์นะครับ ส่วนล็อตใหม่ก็จะเป็นเลเซอร์แบบนี้แล้วนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ของแท้เรานะครับก็จะแตกต่างนะครับ แม้กระทั่งงานหัว ball joint นะครับ มีเนียมที่เกรดต่ำนะครับ มันจะเหมือนลักษณะโฟมที่มีเขาเรียกว่าผิวไม่เรียบนะครับ เพราะฉะนั้นอากาศจะอยู่ในอลูมิเนียมเยอะก็จะเห็นเป็นสะเก็ดอย่างที่เนี่ยครับ แล้วเวลาไดสีเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้สีสันเนี่ยจะไม่เนียนเท่าตัวของแท้นะครับ แล้วก็ของแท้ก็จะมี serial number นะครับ ซึ่งจะสามารถเช็คได้ว่าผลิตเมื่อไหร่มาจากใครนะครับ มาจากตัวแทนหรือเปล่า แล้วก็มีการรับประกันหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับมาดูหัวบอลจอยส่วนตัวแกนเองก็จะไม่เหมือนกันนะครับ coating แล้วก็ความใหญ่ของ diameter นะครับแล้วก็ความเนียนของตัวแกนนะครับก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ค่าความยาวแล้วก็วงเลี้ยวนะครับตัวนี้จะถูกออกแบบมาให้เหมาะสมมีให้เลือกรถแต่ละรุ่นนะครับให้ครบนะครับแล้วก็ส่วนของเทียมก็จะไม่มีนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นฝานี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียม forged เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะแตกต่างนะครับหล่อขึ้นมาก็อย่างที่ผมบอกครับเกรดมีเนียมไม่ดีก็จะได้มาเป็นอย่างแบบนี้ครับแล้วก็ part ในการประกอบทั้งหมดที่ผมทำเองเนี่ยรื้อออกมาแล้วครับ ตัวน้ำมันที่ใช้เนี่ยครับก็จะแตกต่างกันความหนืดก็จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้ก็อาจจะปรับได้แต่ว่าไม่ได้ละเอียดแล้วก็สิ่งที่ซีเรียสเลยสำหรับในยุคแรกๆที่ผมเจอเหตุการณ์ก็คือ กับกลุ่มลูกค้านะครับซื้อของปลอมไปใช้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือขี่ไปเมื่อเกิดการกระแทกหน้าสะบัดขึ้นมาปรากฏว่ากันสะบัดล็อกตายนะครับเพราะว่าไม่มีตัววาล์วปลดนะครับตอนนี้มันจะมีออกแบบมาให้สำหรับตัว piston ตัวกลางเนี่ยครับจะมีการระเบิดเพื่อให้กันสะบัดเนี่ยไม่ได้ล็อกให้คอตายเพราะฉะนั้นพอรถสามารถเลี้ยวได้ก็ยังสามารถไปต่อและควบคุมได้ซึ่งจะแตกต่างจากของเทียมซึ่งจะไม่มีระบบตัวนี้อยู่นะครับจะมีแค่ลูกพิสตันตรงกลางแล้วก็ใช้พลาสติกธรรมดานะครับแล้วก็จะมีแผ่น shim แค่ตัวเดียวซึ่งของแท้จะมี shim ที่ในลูกพิสตันถึง2ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ O-ring ก็มีมากกว่านะครับเพื่อการ support ความ ยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้าของแท้ก็อย่างที่เห็นจะดีกว่าทุกอย่างแต่สิ่งที่ผมซีเรียสมันอาจจะใช้งานได้นะครับแต่สิ่งที่ซีเรียสคือระบบ safety ของเขาแล้วก็ระบบ auto ของเขาเนี่ยตัวนี้มันจะมีให้นะครับซึ่งตัวนี้มันจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมหรืออะไรผมก็จะแนะนำว่ายังไม่ติดดีกว่าถ้าพร้อมค่อยติดแล้วมันจะได้อะไรที่ safety กว่าครับประมาณนี้
หรือไม่ก็เบาๆก็คือโปรโมชั่น
ใช่
0% 10 เดือน
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็เฉลี่ยแค่เดือนละพันกว่าบาท มันก็เหมือนกับที่ลูกค้าซื้อกันสะบัดก๊อฟที่ถูกกว่าแล้วเราก็ค่อยๆผ่อนไป เราอยากให้มองว่ามันคือ
ใช่ครับ
safety belt รถยนต์นะคะ ถ้าเราไม่ตัวเนี้ยถ้ามันไม่มีใช่ไหมมันก็ไม่โอเค คือมันคือ safety belt รถยนต์นะคุณ
มันใส่แล้วมันได้ความปลอดภัยครับตัวนี้ครับแต่ถ้าเราเลือกของไม่ดีใส่ไปมันให้โทษมากกว่าความปลอดภัยครับสำหรับผมนะครับแล้วก็หลังการขายเราไว้ใจได้ไงเรามีการอบรมจากต่างประเทศนะครับมีใบ
มันเหมือน ใช่
certificate แล้วก็เครื่อง overhaul ที่ได้มาตรฐานจากประเทศเนเธอร์แลนด์มานะครับตอนนี้เราก็ยกมาจากโรงงานมา service คุณที่ไทยได้เลยไม่ต้องรอนะครับเอามาที่นี่ทำที่นี่จบที่นี่เลยครับเครื่องมือพร้อมทุกอย่างนะครับได้มาตรฐานนะครับ
ก็คือว่าเราเนี่ยได้รับการอบรมที่ประเทศเนี่ย เนเธอร์แลนด์คือเราเข้าไปอบรมซ่อมเหมือนกับเวลาคุณส่งตัวกันสะบัดเนี้ยไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เลย
ใช่
แล้วเราก็ยกเครื่องตัวนี้มา เพราะว่าเราอ่ะแทบจะเป็นต้องบอกว่าเราอ่ะแทบจะมีอยู่เครื่องเดียวในประเทศไทยด้วยหรือเปล่า ที่เป็นเครื่องของ Hyperpro โดยที่เราไม่ได้แปลงใด ๆ เลยนะคะตรงนี้จะมีคำว่า Hyperpro นะตัวนี้เป็นเครื่องมือตรงที่เราซื้อมาเหมือนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีเครื่องมือพิเศษด้วย
ที่โรงงานใช้ยังไงเราก็ใช้ยังไงอย่างนั้นเลย
โอเค
สุดท้ายนี้สำหรับที่ใครขับขี่ แล้วก็ใช้กันสะบัดก็ขอให้ขับขี่สนุกปลอดภัยนะครับนี่ฝากมาจากปีเตอร์นะครับเจ้าของแบรนด์ Hyperpro นะครับที่เคยมาประเทศไทยก็อยากให้ทุกคนขับสนุกขับขี่ปลอดภัย